ไม่ยอม
ตัวสวย
นี่ ลูกผสมของแท้
ไปไล่มันกลับมาแล้วนะ
ให้เหยื่อก็เดี๋ยวใกล้จะออกปล่อยเลยนะ ปล่อยบ่าย ปล่อยบ่ายโมง เช้ามาหาเหยื่อมากิน
ไปขออนุญาตเข้าไปชมนะพี่เนาะ
ดมซะขนาดนั้น
เนี่ย
อากาศละ
ตัวเฝ้าตัวเฝ้า
ดมซะขนาดนั้นอากาศไปแล้ว
เอา เนี่ยจะออกฮะ
โอ้ยมันจะออกเราต้องรีบเข้า
เนี่ยมันคอยจะง้างประตูออกเองเนี่ย
มันฉลาดนะ
โอ้โห โอ้มีตัวเล็กตัวแฝดนะ
แฝดมีอยู่ที่แม่นะแฝด
ตัวไหนพี่ที่ไม่แข็งแรง
นู่น
เหรอ
แม่ผูกเชือกไว้
ต้องคอย ให้นมมันเหรอ
ต้องคอยให้นมมัน ปักมันให้ทิ้ง
โอ้โห
แม่มันก็มันไม่ฟัดนมแม่มันเอง
มันไม่ยอมกินนมแม่
ไม่ยอม
โอ้ เราต้อง ใช้ยังไงพี่มันอ่อนแรงเลยเหรอ
อ่อนมัน
กี่วันนะเนี่ย
เข้าวันที่4เลยเนี่ย
วันที่4แล้ว ไม่ยอมกินนมแม่หรือแม่ไม่ยอมให้กิน
ไม่ยอม
แม่ก็ไม่ยอมให้กิน
ไม่ยอมฟัด จับให้กินก็ไม่กิน
โอ้โห
จับ แม่ก็ดีดยังไงก็
นะ
นมก็ออกดีนะ
โอ้โหนมพุ่งจวดโอ้พุ่งจวดเลยแต่ไม่ยอมกิน
โอ้ มัน ไม่ยอมกินเนี่ย
พี่ อย่างนี้พี่ต้องบีบใส่ขวดไปแล้วพี่
ปกติตัวอื่นมัน นั่นแล้วเนี่ยมัน
ลูกเดียวใช่ไหม
ลูก ตัวเดียว
ตัวเดียวเอ้ยทำไมไม่กินนมแม่
มันไม่ยอมกินนะเนี่ย
พยายามให้กินเลยใช่ไหม
แม่มันสาวไหม แม่สะแม่ท้องแรกป่ะ
ท้องสาม
แม่2 3แล้วเนี่ย
มันจะเนี่ยไม่กินไม่กิน
ที่ เราก็ต้องแก้ไขด้วยกันเอานมกรอกเอา
ยังไม่ออก มันต้องมายืนอ่ะ
ต้องนี่แล้วต้อง
ไม่กินก็
บีบใส่ขวดแล้วพี่เนาะ
ใช้นมโรงเรียนเลย
โอ้ตัวผู้ด้วย มันก็ไม่ค่อยแข็งแรงที่พี่อย่างเงี้ย
ไม่ได้ไปตลาดจะซื้อหัวนมเด็กไง
เหรอ โอ้อย่างงี้กว่าจะโตกว่าจะครบ3 เดือน ต้องฉีดยาแคลเซียมอะไรมันยังพี่
ยังเนี่ย
เหรอ
โอ้ย
มันไม่ได้กินนมแม่มันเลยทำให้ไม่แข็งแรงเนาะ แข็งแรงช้ามีผลไหมพี่
น่าจะ มาออกก็แป๊บพอแข็งก็กินแล้ว แต่นี่ไม่ยอมกิน
แต่แม่เขาก็ไม่ดื้อนะ แสดงว่าเป็นที่ตัวลูกเอง
แต่นี่กิน
พี่ต้องถือจุกนมแล้วอย่างเงี้ย
พวกบ้านก็ไปตำกูดไม่มานี่นะ
แต่ถ้าอย่างงี้ไปกิน
กิน
เออฮะนี่นะ บางทีพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เลี้ยงต้องเจอเหมือนกันนะแบบนี้นะ เคยเจอแบบนี้บ่อยไหมพี่ตั้งแต่เลี้ยงมา
ไม่เจอเพิ่งเจอเนี่ย
เพิ่งเจอเนี่ย
พวกนั้นแข็งมันออกไล่ๆเลยนะมันแข็งมันเนี่ย
ออกมาแล้วไม่ยอมกินนมเลย
นี่ตัวมีตัวนี้เนี่ย
อืม
เนี่ยพวกนั้นก็ออก ชุดเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันกินออกมาพอแข็งมันก็กินปัดปัดปัด
เนี่ยตัวนี้ยังอ่อนอยู่เลย เลยชุ
ไม่แข็งก็มันเข้า
ดเมื่อกี้ที่เห็นแข็งหมดแล้ว
แข็งหมดแล้ว
แม่ก็ให้กินอยู่นะ โอ้ตัวดำก็มีเยอะนะ
ขายไปแล้ว10แม่เลย
ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนมาใหม่หรือเปล่าเต้าหู้
เปลี่ยนใหม่
โอ้สวยเลย
อีรุ่นนั้นมาแม่เก่านะขายไปแล้ว10แม่
อ๋อ
นี่พวกเหลือพวกลูกมันมั้ง
อันนี้มาใหม่
ไอ้ลูกเก่าแม่เก่า
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้ผมน้าหน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมอยู่ที่คอกแพะของพี่สมคิดเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะมานานกว่า2ปีเข้าปีที่3แล้วนะครับผม แล้วมาพูดมาคุยกับพี่สมคิดแล้วว่าปัญหาที่เลี้ยงมา2ปี3ปีเนี่ยประสบปัญหาอย่างไรบ้างเมื่อกี้นี่เจอลูกแพะที่ออกลูกมาใหม่นะครับผมประมาณ2วันแล้วไม่ยอมกินนมแม่นะสาเหตุเกิดจากอะไรนะเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่สมคิดนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมทางบ้านนะครับผมนะ พี่น้องที่ชมไปทางบ้านหลายๆท่านอยากจะโทรเข้ามาปรึกษาหารือ เกี่ยวกับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะกับน้าหน่อยทางช่องตามไปเบิง โทรมาได้เลยนะครับผมที่เบอร์โทร 089-829-0605 นะครับผมนะเรายินดีให้คำปรึกษาท่านเท่าที่เรารู้มานะครับผมนะแล้วก็สามารถติดตามรับชมได้ทั้ง2ช่องทางนะครับผมช่องทางหลักคือ YouTube ตามไปเบิง Official อีกช่องทางหนึ่งคือทางเพจ Facebook ตามไปเบิงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางเพจ Facebook ก็ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับผมนะ ไปตามไปเบิงไปพูดไปคุยกับพี่สมคิดครับผมไอ้นี่มันเชื่องนะมันเชื่องนะมันเลิกกับคนนะ
มาแทะเลยอ่ะมาแทะขากางเกงเลย
เนี่ยพี่สมคิดสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
เห็นว่าตัวเมื่อกี้มันออกลูกใหม่ไม่ยอมกินนมเลยพี่
มันเป็นมันเอง
เหรอ
ครับมันไม่ครบกำหนดหรือยังไงมันก็ไม่รู้นะ
อืม
ปกติออกมาวันเดียวก็แข่งกินกันเองหมดแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยออกวันเดียวกันใช่ไหม
แค่วันเดียวกันเนี่ย
วันเดียวกันเลยนี่แข็งแปลงปุ๊ก มันเป็นที่แม่ทับลูกพ่อทับลูกอะไรนี้เปล่าพี่มีไหม
ไม่
ไม่เกี่ยวนะ
เกี่ยวเปลี่ยนพ่อไม่
แล้วแม่พันธุ์เราฉีดยาบำรุงมันก่อนไว้ก่อนคลอด
ฉี
อืม
ดประจำพวกบำรุง
ครับ
ให้ยาบำรุง
แสดงว่ามันเป็นที่ตัวลูกเอง
นั่น
ที่ไม่ยอมกินนมนี่
อ่อนเองอ่อนแอเอง
เนี่ยอย่างที่พี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านเห็นตอนนี้เนี่ยเกิดพร้อมกันรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
นี่วิ่งแล้วนะพี่ ตัวนั้นลุกเดินยังไม่ไหวเลย
งงเงี้งงเงี้
อันนี้แถมอันนี้แฝดอันนู้นลูกเดียว
ตัวนั้นลูกเดียวด้วย
แล้วจะทำยังไงอะนะ
แล้วคอยป้อนนมมัน
อ๋อ
เราเอาไปใส่นมมันก็ไม่ดูดเหรอ
ไม่ดูดนมแม่มันนะ
ไม่ดูดนมแม่
ครับ
นมก็ดียังอะไรนะ
เนี่ยตัวนี้โอ้โหเนี่ยแบบนี้ชุดนี้เนี่ย
เหรอ
ดูดิ เป๊กเลยอ่ะ
นี่ไม่ลองกระดูดดูดแล้วใส่ขวดนมไว้
ยังไม่ได้ลองใส่ขวดใช่ไหมพี่
ยัง
ลองเอาใส่ขวดเลยอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ดูดอย่างเงี้ยต้องใส่ขวดเห็นเขาบอกกันอยู่เหมือนคอกที่ไอ้เนินขามไหมป่ะ
อืม อืม
คอกที่เนินขามว่ามันอย่างเงี้ยมันไม่ดูดนมแม่มันเขาก็ดูดใส่ขวดขวดนมขวดเล็กอะ
ต้องใส่ขวด ครับ
ยัง
แล้วก็มาให้มันดิน
จะไปซื้อยังไม่มีใครดูแพะยังไม่มาคนที่บ้านไม่มาเลย
อ๋อ
ซื้อขวดนมมา
นี่ ว่าจะถามพี่สมคิดมันคืออะไรพี่สมคิดเนี่ย
ต้นถั่ว
ต้นถั่ว
ส่งอะ
ถั่วลิสงเลยนะเอามาบดเหรอพี่
ไม่ได้บดครับหายใส่เป็นก้อนงั้นมันก็ขึ้นไปกินกันอย่างก้อนอัดแท่งอยู่นะ
อ๋อ มันชอบกินเหรอ
ที่ชอบต้องให้เวลาจำเป็นจริงๆ
ครับ นี่ปกติเราไปเลี้ยงในทุ่ง
นั่นเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้ามันกินพักเนี่ย
เป็นหญ้าอะไรพี่
พวกหญ้าขนหญ้าอะไรเถา
นี่นะ
อะไรต่ออะไร
นี่นะอย่างที่เราเห็นนี่นะ
นี่เนี่ย
ยาขน
ขึ้นตามธรรมชาติเลย
ทำมันของ
โอ้นี่ก็ถือว่าเป็นอาหารที่แพะชอบเหมือนกัน
จริงมันต้อง บด
แต่นี่ไม่หมด
ไม่ได้บดหรือสับอะไรเลยไม่ได้สับให้มัน
แค่นี้นะมันจะได้
ก็ดึงเละหมดเนี่ย
ครับ พี่ตัวนี้เด่นมากสายพันธุ์อะไร
มันก็ลูกครึ่งอะไรก็ไม่รู้
ลายดำนะ
เนี่ยลูกไอ้ตัวแรกไอ้ลูกพ่อตัวแรกกัน
อืม
แรกมาไงก็ไม่รู้
ที่นี่จะหลากหลายมากพี่สมคิดไม่ได้เน้นว่าเป็นขาวหัวแดง
ไม่
ก็มีเลือดผสมใช่ไหมพี่
เหลือผสมทั้งนั้น
โครงแต่ก็โครงใหญ่อยู่นะ
มันทนไหมพี่อย่างเงี้ยเราไปเลี้ยงไร่ทุ่งเนี่ย
โถนแดด
ทนแดดทนฝนเลย กินกันใบไผ่ก็กินนะตอบโจทย์เลยนะใบไผ่ก็กินนะ
<laughs> กิน
หลายๆท่านบอกใบไผ่กินไหมกินนะครับผมเนี่ยชัดเจนเลย ตัวใหญ่สูงที่นี่จะเป็นแบบแองโกผสมบอ หน้าฝนที่ผ่านมามีป่วยมีอะไรไหมพี่
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ฉีดยามันตลอด
ช่วงหน้าฝนพี่ทำยาพยาธิยังไงครับเนี่ย
ก็ ซื้อสั่งหลานซื้อมาจากลพบุรีแต่แถวนี้มันไม่ใช่ของแท้นะ
ครับ
ลพบุรีอะของแท้หลานมันอยู่นู่น
กี่เดือนพี่เดือนเป็นเดือนหนึ่งหรือว่าเป็นปีทำหรือยังไงช่วงหน้าฝน
ประมาณ
หน้าฝนช่วงหน้าฝน
หน้าฝนก็ประมาณ2 เดือนก็ทำได้แต่ขยันทำนะ
อืม
ถ้าทำบ่อยๆมันดี
ครับ มีพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านถามไถ่กันมาพี่ว่า
หน้าฝน
ยาพยาธิเนี่ยเราเอาเป็นกรอกหรือเป็นฉีดดีมันแตกต่างกันยังไง
มันถ้ากรอกมันต้องพยาธิอันนั้นพยาธิกระเพาะ
อ๋อถ้ากรอกนี่คือพยาธิในลำไส้กระเพาะ
เนี่ย มันมีพยาธิเม็ดเลือดกับพยาธิผิวหนัง
ครับ
นี่
ถ้าผิวหนังล่ะพี่กับเม็ดเลือดล่ะ
ก็ต้องเม็ดเลือดต้องแทงเข้าเส้นเลือด
อืม
เส้นเลือดดำ
ใต้ผิวหนังนะ
นี่ถ้าเป็นพยาธิผิวหนังก็แทงผิวหนังธรรมดาเนี่ย
ถ้าเราจะทำพร้อมกันทั้งสองอย่างได้ไหมทั้งพยาธิฉีดแล้วก็กรอก
มันต้องค่อยๆเดี๋ยวเพื่อมันน็อก
อ๋อ ต้องสลับกันพูดง่ายๆนะ
ต้องสลับเว้นนักวันอะไรเงี้ย
เว้นสักวันสองวันนะพี่
กลัวมันจะแพ้ยามั่งอะไรมั่ง
อ๋อ ถ้าเราจะเน้นแบบโอ้โหเวลาเดียวกันเลยมันอาจจะน็อกได้ โอ้อย่างนี้
บางทีก็จ้างเขามาฉีดนะ
ครับ
ฉีดคนเดียวจับไม่ทันมันนะ
อ๋อ
ต้องมีคนช่วยจับ
ครับ แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ถ้าจะทำพยาธิเนี่ยก็คือแนะนำให้ทำทั้งสองอย่างแหละทั้งกรอกและฉีด
สองอย่างสามอย่าง
3อย่าง เส้นเลือดด้วยเส้นเลือดคือฉีดเข้าเส้นเลือดเลย โอ้
ต้องคนที่เป็น
มันอาการของพยาธิเส้นเลือดมันจะเป็นยังไงพี่อย่างสมมติแบบเนี้ยมันจะดูตรงไหน
พยาธิเม็ดเลือด
มันจะเป็นยังไง
ก็ดูเหงือกดูจิ้มดูจับหูจับอะไรดูเหงือกซีดอันนี้ป่วย
โอ้ถ้าเหงือกซีดๆป่วย
จิ้มซีด อันนี้
โอ้ แสดงว่าต้องสังเกตด้วยนะพี่นะ ยืนซึมๆตัวงอเงี้ย
อันนี้
โอ้ดูหลายอาการเหมือนกันนะ ในหลายท่านก็ มือใหม่นี่ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ
ไม่รู้ผมก็ จะได้ถามก็เนี่ย เจอคอกแบบเขาเลี้ยงมา10
อืม
ปีแล้วก็ไปถาม
ครับ
คอกนู้นคอกนี้
อืม
เดี๋ยวเขาก็บอก
เพราะว่าอาการเจ็บป่วยของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างกันไป แสดงว่าต้องคอยศึกษาแล้วก็คอยระวังเอานะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรามือใหม่หลายๆท่านก็ เลี้ยงอะเลี้ยงง่ายแต่ประสบปัญหาเรื่องนี้เรื่องพยาธิ
เราต้องสังเกตคอยสังเกตมัน
อืม ที่
ตัวไหนลง คอกไม่ไหวก็ตัวนั้นเนี่ยป่วยแหละ
ใช่เลยป่วยเลย ต้องรีบรักษาเลย ตัวนี้พ่อพันธุ์มาใหม่
มาได้มาสิงหาเนี่ย
เดี๋ยวทำไมพี่ถึงเปลี่ยนออก
เปลี่ยนลูกไอ้ตัวก้อนทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้ที่เราเห็นเป็นสาวๆนางๆเนี่ย
รุ่นที่แล้วนะรุ่นที่มาถ่ายรุ่นนั้น
ครับเป็นลูกพ่อพันธุ์เก่า
นี่
ทีนี้เราอยากเก็บทำไม่ผ่านเราก็ต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ไป
เปลี่ยนไม่ทับลูก
ตัวนี้เป็นเลือดอะไรพี่พ่อพันธุ์เนี่ย
มันก็คนชั่วตัวแรกหน่อยก็ เพิ่มมานิดเลือด
เลือดดีเลือดสูงขึ้นมาหน่อย
ดีขึ้นมาหน่อยก็ยังไม่พอใจยังเดี๋ยวจะไป